ถ้าเลือกคุณพิธาแล้ว นะจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาตรา 112 เกี่ยวกับปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาติสามารถแก้ได้นะครับ ไม่ใช่แก้ไม่ได้ขนาดเรานะตั้งใจที่จะทำงานในสถาบันพระกษัตริย์นะยังถูกยัดเยียดข้อหาได้และพี่น้องประชาชนนะถ้าใช้กฎหมายนี้ต่อไปจะไม่ถูกยัดเยียดหรือครับเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าในการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับสามารถทำได้ เลือกนายกรัฐมนตรีกันนะฮะแต่ว่าการอภิปรายกลับเป็นการอภิปรายในเรื่อง มาตรา 112 เป็นสำคัญ นะแล้วก็ จะไปทิศทางเดียวกันว่าถ้าเลือกคุณพิธาแล้ว นะจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาตรา 112 เกี่ยวกับปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานและสมาชิกนะครับในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย กฎหมายดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2499 นะครับก็บัญญัติไว้ในมาตรา 112 นะผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีเมื่อปี 2499 นะครับ แล้วนอกจากนั้นในประมวลกฎหมายอาญาฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มาตรา 116 นะครับผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนนะครับด้วยวาจาหนังสือวิธีอื่นใดเนี่ยนะครับเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปี และความผิดเกี่ยวกับศาสนาผู้ใดกระทำการ ใดๆแก่วัตถุ สถานนั้นเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนเป็นการเหยียดหยามศาสนาต้องลงโทษจำคุก นะตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีคือเดิมกฎหมายก็วางไว้นะฮะว่าไม่ว่าชาติศาสนาพระกษัตริย์ถ้าใครไปดูหมิ่นต้องระวังโทษจำคุกนะ ตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีต่อมาเมื่อปี 2449 มีแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา จากมาตรา ในมาตรา 112 เป็นจำคุก นะครับ ในปัจจุบันเป็นจำคุกไม่เกินตั้งแต่3 ปีแต่ไม่เกิน15 ปี เราแค่นี้เราก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสามารถแก้ได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้นะแก้ได้ แล้วคำสั่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2519 นะครับ ข้อ 1 ให้ยกเลิกความในมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะเพื่อจะกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกให้ได้รับทราบว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องปกติ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรายังแก้ได้นะครับแล้วทำไมประมวลกฎหมายอาญาเราแก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอใช้เวลานี้ในการเสนอ ประสบการณ์ให้ท่านฟังนะครับในฐานะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนนะครับจาก นายกอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใดอีกทั้งไม่เป็นการอาฆาตมาตร้ายหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชยาแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาคือผมนะคิดใคร่ครวญที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นนะครับขนาดเรานะตั้งใจที่จะทำงานให้สถาบันพระกษัตริย์นะยังถูกยัดเยียดข้อหาได้และพี่น้องประชาชนนะถ้าใช้กฎหมายนี้ต่อไปจะไม่ถูกยัดเยียดหรือครับเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าในการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับสามารถทำได้นะครับขอบพระคุณครับ